อะอะไรเมนู
วันนี้เมนูนะคะที่จะทำนะคือเป็นน้ำยาป่า
ขนมจีนน้ำยา
ใส่ขาไก่นะคะ ใส่เครื่องใน ใส่เลือดใส่ได้
ไหนไหนไก่ขาไก่อยู่นี่เออ
ใส่ได้ ใส่ขาไก่อยู่ตรงนี้นะคะ คือเราจะใส่อะไรที่เราอยากกินเราใส่ลงไปได้เลยนะคะ
เอาน้ำพริก
อันนี้เป็นน้ำพริกที่เราตำมาแล้วมีเนื้อปลาเป็นปลาเอ่อปลาสากนะคะ
รู้จักไหม
ของเป็นปลาน้ำทะเลนะคะปลา เอ่อปลาน้ำเค็มอะค่ะ เราต้มน้ำนะคะเอ่อต้มน้ำให้ร้อนเดือดลงไป แล้วก็อันนี้ใส่ลงไป ค่ะ แล้วก็รอให้เดือด แต่เพิ่นว่าต้องช้านิดนึงมันเนื่องจากว่าคือไฟเรามันไม่แรงอะนะคะ อืม
ใกล้ๆนี้
ก็ประมาณนี้ค่ะใส่ลงไปก่อน เดี๋ยวพอเราใส่ไปแล้วทีนี้เรารอเดือดนะคะ รอเดือดแล้วเราถึงจะใส่ขาไก่ ใส่เครื่องในไก่ แล้วเราก็ปรุงรส รอเดือดเคี่ยวไปนะคะ ถ้ายิ่งเคี่ยวนานก็จะยิ่งกลมกล่อม อ่า เนี่ยค่ะ ต้องรอเดือดก่อนค่ะ นี่น้ำเราเดือดแล้วนะคะ อ่า เราก็ใส่ขาไก่ลงไป
แล้วเครื่องในเราหั่นไหมน่ะ
ข้างในไม่ต้องหั่นค่ะ เดี๋ยวมันจะ
ใส่ไปทั้ง
ค่ะใส่ไปทั้งอย่างนั้น เพราะว่าเดี๋ยวมันหด
อ๋อเข้าใจ
แล้วก็เคี่ยวให้มันเปื่อยๆนะคะ มันจะได้อร่อย นัวๆ
นัวๆเออเนาะคนอีสานก็คือจะต้อง
คือเราก็ต้มน้ำขาไก่ทิ้งไปก่อนรอบนึง เพื่อไม่ให้มันไอ้นี่ไอ้นี่มากค่ะ
คาวใช่ไหม
ขาไก่เราใส่ลงไปเลย และ ตามด้วยเครื่องในไก่เลยนะคะ เครื่องในไก่นะ แต่พอดีเราไม่ได้มีเลือด เรามีแค่เครื่องในเราใส่ไปเลยนะคะ ที่จริงก็คืออยากให้จริงๆแล้วไฟมันควรจะต้อง
แรงกว่านี้
แรงกว่านี้แล้วมันต้องเดือดแบบปักปักปักเลย เพื่อจะได้ไม่คาวนะคะ
อันนี้ไฟแล้วได้แค่นี้
อ่า ไฟใกล้หมดแล้วค่ะ
สี่สิบห้าแล้วคงใกล้แล้วแหละ
เขาจะเอาไหมนะคลิปอย่างเงี้ย
ไปตัดอีกก็อีกก็
โอเคค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็ทีนี้เดี๋ยวเรารอ ให้เดือดให้เดือดเอ่ออีกทีนึงแล้วเราถึงจะปรุงปรุงรสนะคะ วันนี้เราต้องปิดฝาไว้ก่อนเพื่อให้ เร่งความร้อนของเขาให้มันเดือด แล้วแต่เราก็ยังต้องเคี่ยวนะคะ ให้มันเปื่อยๆ คือเราจะได้จะได้ใช่ให้มันเปื่อยแล้วมันเคี้ยวง่าย
ให้ขาไก่ให้เครื่องในเปื่อย
แต่ตอนนี้เราสามารถปรุงรสได้เลย เอ่อเพื่อจะให้ความนัวกับน้ำยาป่าเราต้องใส่น้ำปลาร้านะคะแต่บางคนไม่ทานน้ำปลาร้าก็ไม่ใส่ก็ได้ค่ะ อ่าเดี๋ยวเราตวงดีกว่า อันนี้เราสามารถเติมน้ำได้อีกนะคะ แต่ตอนนี้เนื่องจากว่า
ปรุงก่อน
เอ่อ น้ำมันมันจะสุกยากอะคือน้ำมันเดือดยากเนื่องจากไฟมันอ่อนเราต้องเคี่ยวไปก่อน แล้วเราตอนนี้จะจะดูว่าข้นมากนะคะ เนื้อปลาจะข้นมากเลย อ่า แล้วก็รสจะจัดจ้านมากเลย เพราะฉะนั้น เดี๋ยวพอมันเดือดเข้าที่เข้าทางแล้วเราสามารถเติมน้ำได้อีกหน่อย ก็ชูรสนะคะ
น้ำปลาร้าชูรส
น้ำปลาร้าชูรส
อืม
อ่า
หัวล้านละ
ไม่ล้างค่ะยิ่งยิ่งใส่เยอะยิ่งนัว อันนี้แค่ทดลองก่อนใส่ใส่น้ำตาลนิดนึงเพื่อตัดนะคะตัดความโด่ของพริก ไม่ใส่เยอะเพราะว่ามันเป็นน้ำยาป่า ค่ะ แค่นี้เอง น้ำปลาเราไม่ต้องใส่เพราะเนื่องจากใส่น้ำปลาร้าแล้วแล้วเราไม่เรารู้สึกว่าเราชอบใครชอบทานเค็มหน่อยเราก็เติม
ข้างนอก
น้ำปลาข้างนอกเอาดีกว่าเพราะว่ายิ่งเคี่ยวมันจะยิ่งข้นแล้วมันจะรสมันก็จะยิ่งจัดขึ้นนะคะ
อืม แค่นี้ใช่ไหม
ใช่เท่านี้ทีนี้ก็รอ
วันนี้ก็รอให้ไก่เครื่องในเปื่อย
เดี๋ยวเราก็ใส่ใบมะกรูดลงไปใส่ใบมะกรูดลงไปให้หอมแล้วก็
อ่าเอาใส่เลย อ่าถ้าเปื่อยแล้ว
เอ่อแล้วก็
ใส่ใบมะกรูด
เอ่อต้นหอมนะคะต้นหอมนี่เราใส่หลังสุดเลยพอเราปิดไฟแล้วเราค่อยใส่เพื่อไม่ให้มันเละนะคะแต่ใบมะกรูดนี่สามารถใส่ได้เลยจะได้หอมหอม